โอเค สวัสดีนะครับผม วันนี้เราก็จะมาบอก 12 เหตุผลครับ ที่ทำให้ผมเนี่ย ชอบ Genshin Impact นะครับผม โอเคมาเหตุผลที่ 1 เลยครับ เหตุผลแรกที่ทำให้ผมเนี่ย ชอบเล่น Genshin Impact เลยก็คือเย่หลานครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด ก็คือมันเป็นตัวอวยนั่นเองนะครับ ตัวอวยอาจจะเป็นเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้คุณเนี่ยเล่นเกมนี้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งตัวอวยของผมก็คือเย่หลานนะครับ และตัวอวยของทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยคือตัวอะไรสามารถเม้นบอกกันได้นะครับผม เหตุผลที่ 2 ครับ เนื้อเรื่องที่น่าติดตามครับ คือในส่วนของตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าเกมเนี่ยยังเล่าอะไรต่อได้อีกไกลครับ ซึ่งผมคิดว่าในส่วนของตรงนี้ ถ้าใครไม่ใช่สาย skip สายอยากดูเนื้อเรื่อง ผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะชอบเหมือนกันนะครับผม เหตุผลที่ 3 ครับ เหตุผลที่ 3 เลยก็คือในส่วนของกราฟิกแล้วก็ภาพที่ค่อนข้างสวยงามนะครับผม นี่ยังไม่รวม cutscene นะ โดยส่วนตัวผมอยู่ในความที่กำลังพอดีนะครับ ไม่สวยจนกินสเปคมากเกินไป แล้วก็เรื่องงานภาพครับ คือการถ่ายภาพแต่ละครั้งเนี่ยบอกเลยออกมาได้สวยมาก ถ้ารวม cutscene ด้วยเนี่ย โอ้โหอลังเกินนะคุณนะ ค่ายนี้คือไม่ต้องห่วงเรื่องภาพนะครับ ปล่อยผ่านได้ทุกเกมเลย เหตุผลที่ 4 ครับ ก็คือความอิสระของเกมนะครับผม เกมเนี่ยไม่ได้บังคับให้ทำอะไรเป็นอย่างๆนะครับ บอกเลยครับถ้าใครเนี่ยเล่นเนื้อเรื่องถึงอินาซุมะเนี่ยคุณคืออิสระแล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำถึง quest เนื้อเรื่องอินาซุมะเสร็จเนี่ย คือคุณสามารถข้ามไปเล่นเนื้อเรื่องปัจจุบันยังได้เลยนะครับ บอกเลยกลางเกมเท่ากับอิสระนะครับผม ความอิสระที่เกมมีให้ก็จะเป็นในส่วนของการจัดทีม การฟาร์มของเรา การสุ่มตัวนะครับ ไม่ได้บังคับอะไรเยอะแยะนะครับ บอกเลยความอิสระที่มีจริงครับ Genshin Impact เหตุผลที่ 5 นะครับ ก็คือการออกแบบตัวละครนะครับ นี้น่าจะเป็นความชอบส่วนตัวแหละ ก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวละครเก่าหรือตัวละครใหม่ มันทำให้เราน่าติดตามมากขึ้นนะครับผม ความน่าติดตามก็คือปัจจุบันเราอยู่นัดลานแล้ว เราก็อยากรู้ในส่วนของเมืองต่อไปนะครับผม ในส่วนของตรงนี้ผมมองว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะมีใครไม่ชอบนะครับผม แล้วก็เหตุผลที่ 6 ครับ กิจกรรมของแต่ละเวอร์ชันที่เกมอัปเดตมานะครับ ซึ่งมันน่าติดตามตรงที่ cutscene อาจจะมีแค่ในบางกิจกรรมเท่านั้น อย่างยกตัวอย่างปัจจุบันก็คงอยู่ที่ Lantern Rite ครับ ซึ่งถ้าเกิดจบ Lantern Rite ไปเนี่ยของปีนี้เนี่ย คุณไม่สามารถกลับมาย้อนเล่นได้อีกแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้มันน่าติดตามในส่วนของกิจกรรมแต่ละ patch ที่มานะครับ คือถ้าเกิดเป็นเมืองที่เราอวยด้วยเนี่ย อย่างตัวส่วนตัวผม ผมเป็นคนที่อวยเมืองหลี่เย่ อวยเมืองอินาซุมะ และกิจกรรมมา 2 patch ติดกัน 2 เมืองนี้ ผมก็เลยรู้สึกฟินเป็นพิเศษครับ ก็เลยเอามาใส่ข้อที่ 6 ซะเลยนะครับผม เหตุผลที่ 7 ครับ การปั้นตัวละครนะครับ คือบางคนอาจจะไม่ชอบของบางอย่างมัน drop มาเกลือเกิน หรือบางตัวมันก็ฟาร์มยากเกิน ซึ่งในส่วนของตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอวยของคุณ ซึ่งมันจะไปเชื่อมโยงกับข้อที่ 1 พอดี ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่คุณอวยเนี่ย คุณจะไม่มีวันเบื่อ และคุณก็จะชอบด้วยกับการที่ได้ปั้นตัวละครตัวอวยของคุณนะครับผม ดังนั้นเนี่ยการอวยสำคัญที่สุดนะครับ เหตุผลที่ 8 ครับ skill ตัวละครใหม่ๆที่จะมาในอนาคตนะครับผม อันนี้ก็อาจจะเป็นความชอบของส่วนตัวอีกแล้วนะครับผม อย่างปัจจุบันนะครับ เอามาเทียบกับ gen เก่าๆเนี่ย ก็มีความหลากหลาย แล้วก็มีความใหม่มากขึ้น บางตัวละครต้องการตัว heal บางตัวละครต้องการตัวเกราะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยตื่นเต้นนะครับกับตัวละครใหม่ๆที่จะมาในอนาคต มันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกน่าติดตามนะครับผมสำหรับ skill ตัวละครใหม่ๆที่จะมาในอนาคตนะครับ หัวข้อที่ 9 ครับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็น่าจะสงสัยเช่นกันก็คือไพมอนคือใครนั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเริ่มเกมไปเนี่ย เราจะเป็นคนช่วยไพมอนที่ตกจากน้ำมานะครับ แต่ไพมอนสามารถบินได้ และตกน้ำได้ไงวะ อาจจะโดนลมพัดแหละเนาะ ซึ่งเป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัยมากว่าไพมอนคือใคร บางคนเนี่ยมีทฤษฎีว่าไพมอนคือตัวร้ายเลยนะครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งไพมอนเป็นตัวร้ายจริงๆเนี่ยบอกเลยครับ ทัวร์ลงหมีเต็มๆครับ ซึ่งถ้าเกิดไพมอนเป็นตัวร้ายจริงๆเนี่ย ก็เปลี่ยนบทครับจากอาหารฉุกเฉิน เป็นตัวร้ายที่จริงใจนะครับผม ซึ่งน้องเนี่ยก็จะอยู่กับเราตลอดนะครับสำหรับไพมอน แล้วก็เหตุผลที่ 10 ครับ ตัวอวยในอนาคตครับ ซึ่งตัวอวยในอนาคตที่ผมเล็งๆไว้ก็จะมีโคลัมบิน่ากับสเกิร์ครับ ถ้ามาบอกเลยทุ่มหมดตัวครับ 11 นะครับผม 11 ก็จะเป็นความลึกลับและปริศนานะครับ ที่เกมยังไม่ได้บอกนะครับ ในส่วนของตรงนี้มันน่าติดตามมาก คือหลายเหตุผลทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ หลายเหตุผลทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ มันก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกน่าติดตาม ถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆก็คงเป็นเซเลเทียครับ เมื่อไหร่เราจะได้ไป และอีกอย่างครับ อันนี้ก็น่าสงสัยเช่นกันก็คือ Quest Mondstadt ครับ คือมันจบแล้วจริงๆเหรอ ความรู้สึกตอนเล่นคือมันสั้นมาก ถ้าเทียบกับซูเมรุเนี่ยคือเล่น Mondstadt จบ 3 รอบอะซูเมรุเพิ่งจบรอบเดียวอะมันก็เลยทำให้เราน่าคิดว่ามันจบแล้วจริงๆเหรอ quest Mondstadt มันน่าจะเล่าอะไรได้หลายๆอย่างอีกนะครับ แล้วก็ 12 ครับ เติมไปเยอะครับ เราไม่สามารถเลิกเล่นได้ ต้องบอกงี้ก่อนเยอะแต่ละคนไม่เท่ากัน ซึ่งคำว่าเยอะในรูปแบบผม ก็คือเราเสียเงินไปกับมันแล้ว สักหลักพันอย่างนี้ โดยส่วนตัวผมคิดว่าเยอะแล้ว ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปเลย ว่าเยอะแต่ละคนไม่เท่ากัน ดังนั้นคุณเติมไปกี่บาทแล้วก็สามารถเม้นบอกกันได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเติมในส่วนของกลุ่มดาว skin ตัวละครหรือว่าอาวุธนะครับผม ทุกคนก็สามารถเม้นบอกกันได้นะครับว่าเสียเงินกับเกมนี้ไปกี่บาทแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันครับ ซึ่งก็ประมาณนี้ 12 เหตุผลที่ทำให้ผมรู้สึกว่าชอบ Genshin Impact นะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ใครมีเหตุผลที่คิดว่าชอบเกมนี้เหมือนกันที่มันต่างจาก 12 ข้อนี้ก็สามารถบอกได้นะครับผม เม้นกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้หมดนั่นเอง โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย